ขณะนี้นางสาวนิสา ดุลยานุรักษ์ถูกประกาศจับโดยมีมูลค่าค่าหัวสูงถึง ห้า ล้านโกลด์คอยน์
ใช่ ใช่จริงด้วย
คุณเอมิลี่เหรอคะ
คุณรีบกลับไปห้องก่อนครับ อันนี้ผมจัดการให้ครับ
เฮ้ยอยู่นั่นไง
คุณหยุดนะคุณ คุณหยุด คุณ
เฮ้ยโอ๊ย
ยกเลิกไฟล์บินให้ผมด้วย
อาคิน ไม่ได้นะอาคิน นายต้องไปอีเวนต์นี้
ปล่อยผมพี่
อาคิน
ผมไม่สน ผมจะกลับไปหานิสา
เฮ้ยอาคิน
สวิตช์ออฟ สวิตช์ออฟ หวานทำไมสวิตช์ออฟไม่ได้อะ หวานทำไมสวิตช์ออฟไม่ได้อะ
ทำยังไงดีวะ เฮ้ย อ๋อ เอางี้ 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 พี่นิสาครับ ผมจะส่งไอเทมรองเท้าไฟแรงสูงไปให้พี่ แล้วพี่ต้องหนีให้ได้ ถ้าพี่หนีไม่ได้พี่ติดคุกแน่ รับไปนะครับ รองเท้าไฟแรงสูง
พี่ดู